ยังอยู่เลยเนี่ยไอ้ toxic ตัวนี้เนี่ย
เออ
อยู่ข้างล่างเนี่ยใต้ตีนเลยใต้ตีนไล่ไหมไล่ไหม จะได้จบ
ไปดิ
โอ้โห
วูสไนเฮียโอ้โหสไนด้วย
ตรงไหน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 
ข้างล่างข้างล่าง
ล่าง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 
บอกอยู่ข้างล่างไง
ผมมี ultimate อยู่ผมปล่อยนะ3 2 1
ไปแทง
โดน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 
อยู่
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
ออกไปลึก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 
เดี๋ยวนะดึงนกกัน
อยู่ซ้ายปะ
น่าจะซ้าย
แล้วก็ปาควัน ปาควันกูก็ปาควันเหมือนกันน่าอยู่ซ้ายสุด
หนีหนียาว
หนีละ วิ่งหนีขึ้นไปข้างบนละ
มันเจออยู่
อยู่ไหน
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ข้างนอกข้างนอก
ไป
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ระวังควันนะ
เสียงซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ย
โอเค
ตาย สัตว์
<laughs> แม่งตามล่าสุดล่าฟ้าเขียวเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วของยังโง่
นี่ขอยังโง่เลยเหรอ
ของโง่แบบไม่อยากหยิบเลย
ไหนขอดูหน่อยขอดูของหน่อย <laughs> ขอดูของหน่อยครับ โอ้โห อิ่มเกินเลยนะ เฮ้ยยังมีของทองยังมีของทองอยู่